สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะก็มีลูกค้าติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรในวิชาประมวลนะครับเข้ามาถามเรื่องการหักภาษี ณ ที่จ่าย กรณีที่จ่ายเงินให้กับรัฐวิสาหกิจนะครับเขาสงสัยว่ากรณีจ่ายเงินให้กับรัฐวิสาหกิจเนี่ยจะต้องหัก ณ ที่จ่ายหรือไม่นะฮะคำถามง่ายๆเลยคือหักหรือไม่หักส่วนหักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาต้องการถามว่าดูยังไงว่ารัฐวิสาหกิจแบบไหนหักหรือรัฐวิสาหกิจแบบไหนไม่หัก ณ ที่จ่ายนะครับผมก็ขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการหัก ณ ที่จ่ายเนี่ยเรื่องของภาษีหัก ณ ที่จ่าย ลักษณะที่เราจะดูว่าเราซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินจะมีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายหรือไม่เนี่ยให้ดูว่าเราอาจจะเป็นบริษัทหรือเป็นห้างก็ได้นะฮะกรณีที่เราเป็นผู้จ่ายเงินเนี่ยนะฮะเราจ่ายเงินให้กับรัฐวิสาหกิจ ต้องหัก ณ ที่จ่ายไหมนะฮะคำตอบก็คือว่าเราต้องไปดูก่อนนะครับว่ารัฐวิสาหกิจที่เราจ่ายเนี่ยเขาเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ไหมถ้าเกิดเขาเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้เรามีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายเขาถ้าเกิดเราจ่ายค่าบริการนะครับแต่ถ้าเกิดรัฐวิสาหกิจแห่งนี้ไม่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้เราห้ามหักหน้าที่จ่ายเลยคราวนี้คุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคำว่ารัฐวิสาหกิจนั้นเราอาจจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็ได้นะครับสำหรับกลุ่มแรกนะฮะผมจะเรียกว่าเป็นรัฐวิสาหกิจที่เราซึ่งเป็นผู้จ่ายไม่มีสิทธิ์หักภาษี ณ ที่จ่ายเขาเพราะว่าเขาเป็นรัฐวิสาหกิจเขาเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะครับมีอะไรบ้างที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ที่ไม่มีสิทธิ์หักนะครับตรงนี้ผมจะขอเน้นว่ากลุ่มพวกนี้ ไม่มีสิทธิ์ หักภาษี เช่น การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอันนี้คือรัฐวิสาหกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยสถาบันการบินพลเรือนการยาสูบแห่งประเทศไทยชื่อของเขาเนี่ยก็จะมี ประเทศไทยอะไรพวกนี้นะฮะลงท้ายขึ้นมาให้รู้เลยว่าเป็นหน่วยงานของภาครัฐนะฮะหรือดูง่ายๆคือ เขาไม่ได้มีคำนำหน้าว่าเป็นบริษัทเลยดังนั้นเขาเป็นรัฐวิสาหกิจนะฮะเมื่อเราเข้าใจว่าเป็นรัฐวิสาหกิจเราก็ไม่มีสิทธิ์หักภาษี ณ ที่จ่ายเขาแต่ก็มีกลุ่มรัฐวิสาหกิจบางกลุ่มนะฮะที่ได้มีการเปลี่ยนไปเป็นบริษัทนะฮะหรือห้างเนี่ยที่เป็นไปตามประมวลรัษฎากรแล้วแบบนี้เนี่ยเราจ่ายเงินเรามีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายเขานะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่เรามีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายนะฮะแม้เขาเป็นรัฐวิสาหกิจก็ตามนะแต่แบบนี้เนี่ยต้องหัก ณ ที่จ่าย หักภาษี ณ ที่จ่าย เป็นรัฐวิสาหกิจแต่แปลงสภาพแล้วนะฮะเช่น บริษัทการบินไทยนะฮะเนี่ยเป็นบริษัทคุณดูสิฮะ เขาก็เป็นหน่วยภาษีหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นหน่วยภาษีหนึ่งก็คือบริษัทแล้วนะครับเป็นบริษัทมหาชนบริษัทกรุงไทยพวกนี้เป็นรัฐวิสาหกิจหมดเลยนะครับแต่ว่าแปลงสภาพมาเป็นบริษัทแล้วเนี่ย บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยเห็นไหมเป็นบริษัทปตท.
บริษัทอสมทพวกนี้คือรัฐวิสาหกิจเป็นหน่วยภาษีหนึ่งตามประมวลรัษฎากรแล้วนะฮะเขาก็เลยจะต้อง มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ดังนั้นเราซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินก็มีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายกับนิติบุคคลกลุ่มนี้นะฮะดังนั้นการที่จะดูว่าเป็นรัฐวิสาหกิจนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกออกมาว่าถ้ามันเป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่ได้ เป็นหน่วยภาษีหนึ่งตามประมวลรัษฎากรนะฮะเราไม่มีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่าย แต่ถ้าเกิดเขาเป็นหน่วยภาษีตามประมวลรัษฎากรแล้วก็เขาเป็นรัฐวิสาหกิจกลุ่มนี้ แปลว่ามีหน้าที่เสียภาษีแล้วเราก็มีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายเมื่อเราจ่ายค่าบริการให้กับหน่วยงานพวกนี้นะครับ